สวัสดีค่ะ มาพบกับ Home Buyers Talk และหญิง มาลิลีค่ะ วันนี้นะคะหญิงจะมาอัปเดตความคืบหน้าของงานก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเส้นทางลาดพร้าวสำโรงค่ะ ซึ่งเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลายๆคนน่าจะเห็นภาพอัปเดตการทดลองวิ่งของรถไฟฟ้าเส้นทางนี้กันบ้างแล้วนะคะ นั่นเป็นการทดสอบระบบค่ะ เตรียมที่จะเปิดให้บริการนะคะ ภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีหน้าที่จะถึงค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ มีการทดสอบระบบค่ะ โดยนำรถไฟฟ้าวิ่งมาจากสถานีศรีเอี่ยมนะคะ แถวศูนย์ซ่อมบำรุงค่ะ มาตามแนวถนนศรีนครินทร์ค่ะ ที่สถานีศรีนุช ระยะทางรวมประมาณ หก กิโลเมตรค่ะ ซึ่งการทดลองวิ่งนะคะ ก็เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมที่จะเปิดให้บริการในปีหน้านั่นเองค่ะ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นรถไฟฟ้าแบบโมโนเรล รางเดี่ยวไร้คนขับนะคะ หนึ่งขบวนจะมีสี่ตู้ค่ะ ซึ่งรถไฟฟ้าเส้นทางนี้นะคะ ปัจจุบันงานก่อสร้างเนี่ยคืบหน้าไปเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ โดยมีระยะทางรวมอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม สถานีค่ะ แล้วก็จะวิ่งผ่านแนวถนนที่มีรถติดมากที่สุดติดอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานครค่ะ นั่นก็คือถนนลาดพร้าวค่ะ ถนนศรีนครินทร์ ถนนเทพารักษ์ค่ะ และมีจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าหลายเส้นทางค่ะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT ลาดพร้าวค่ะ หรือว่ารถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็จะมาเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ ที่สถานีลำสาลีบริเวณจุดตัดของถนนรามคำแหงและถนนศรีนครินทร์ค่ะ และถัดมาก็จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Link นะคะ ที่สถานีพัฒนาการนะคะ เชื่อมกับ Airport Link หัวหมากนะคะ บริเวณแยกพัฒนาการกับถนนศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ รวมถึงจุดสุดท้ายนะคะ เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวที่สถานีสำโรงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่จะได้ใช้บริการรถไฟฟ้าเส้นทางนี้ค่ะ รอคอยกันมาหลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่รถติดมากๆค่ะ จะมีตัวเลือกในการเดินทางเพิ่มมากขึ้นค่ะ วันนี้เรามีภาพสวยๆมาฝากกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆที่โครงการ The Merge Life เพชรเกษม หกสิบสาม ด้วยค่ะ วันนี้หญิงขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ